อย่างที่ได้บอกไปนะครับในคลิปนี้เราจะมาให้ ChatGPT เนี่ยช่วยสร้างแบบทดสอบหรือข้อสอบให้กับเรานะครับ แต่ก่อนที่เราจะให้ ChatGPT ช่วยสร้างข้อสอบเนี่ยเราไปเรียนรู้กันก่อนดีกว่าครับว่า แบบของข้อสอบหรือรูปแบบของข้อคำถามเนี่ยมีแบบไหนบ้าง และแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไรครับ ChatGPT ตัวช่วยดีๆสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลนะครับ ตอนนี้ลงทะเบียนและสร้างความคุ้นเคยกับ ChatGPT แล้วใช่ไหมครับ ถ้ายังหยุดคลิปนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ครับ ลองไปสมัครแล้วก็ทดลองเล่นกันก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ก็ได้นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share คลิปนี้เป็น episode ที่ 14 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ช่วยสร้างแบบทดสอบหรือข้อสอบในแบบต่างๆ จะทำอย่างไรมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยขอนิดเดียวครับก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ ความจริงแล้วนะครับรูปแบบของข้อสอบหรือว่าข้อคำถามเนี่ยมันมีมากจริงๆนะครับ มีเกือบ 20-30 แบบ แต่ว่าที่เราพบและใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่แบบนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็จะขออนุญาตนำเสนอในส่วนที่เราใช้กันบ่อยๆกันแล้วกันนะครับ ในที่นี้นะครับเราลองมา Google กันก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ keyword โดยใช้คำว่า type of exam question นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ให้เราเห็นนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็เริ่มตั้งแต่ multiple choice ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือแบบเลือกตอบนั่นเองนะครับ 4 ตัวเลือกหรือ 5 ตัวเลือกหรือ 3 ตัวเลือกก็ว่าไปนะครับ แบบที่ 2 คือแบบ short answer อันนี้คือแบบพิมพ์ตอบสั้นๆนะครับ มีคำถามมานะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ตอบแบบสั้นๆ แบบต่อไปคือแบบ true or false question คือแบบถูกหรือผิดจริงหรือเท็จนะครับ เช่นนะครับ ไก่ออกลูกเป็นไข่นะครับ อันนี้ก็ true นะครับ ถ้าเกิดบอกว่าไก่ออกลูกเป็นแมวนะครับ อย่างนี้ก็ false นะครับ ต่อไปก็เป็นแบบ matching นะครับ อันนี้เป็นแบบจับคู่ที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือในส่วนของ fill in the blank อันนี้เติมคำในช่องว่างนะครับ ทีนี้เราลองไปดูนะครับในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาไทยกันบ้างก็แล้วกันนะครับ ผมลองใช้คำค้นนะครับ หรือว่า keyword ว่ารูปแบบของข้อสอบก็จะมีแหล่งข้อมูลหลายอันเลยนะครับ ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราลองกดไปที่เว็บไซต์แรกก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประเภทของแบบทดสอบ ขออนุญาตเลื่อนดูเร็วๆก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบแบบอัตนัยนะครับ หรือแบบความเรียงก็ จะเป็นแบบที่จะต้อง เขียนตอบหรือว่าพิมพ์ตอบนั่นเองนะครับ ข้อสอบแบบอัตนัยมีเฉพาะ คำถามที่เปิดโอกาสให้ผู้สอบได้แสดงออก โดยใช้ภาษาของตนเองเขียนตอบตามเสรีภาพ ตามความรู้และความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ลองมาศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ มันจะมี วิธีการแล้วก็มีข้อดีข้อด้อยของแต่ละแบบด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบแบบปรนัยนะครับ ก็ปรนัยก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนคือคำถามแล้วก็คำตอบ เดี๋ยวเรามาดูแบบนะครับ นี่เขาแบ่งออกเป็น5แบบตรงนี้นะครับ ข้อสอบปรนัยสามารถแบ่งแยกย่อยได้5ประเภทคือ1แบบตอบสั้นๆ ที่เราดูกันไปเมื่อกี้ก็คือ short answer นะครับ แบบที่2คือแบบเติมคำ แบบที่3คือแบบจับคู่ แบบที่4คือแบบถูกผิด แบบที่5คือแบบเลือกตอบนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวลองมาดูอันที่1นะครับ อันนี้ตอบแบบสั้นๆ ใช้ short answer ลักษณะของข้อสอบจะประกอบไปด้วยคำถามที่สมบูรณ์นะครับ ต้องกำหนดให้ผู้ตอบแสดงความสามารถในการแก้ปัญหาด้วยการเขียนตอบ โอเค อันนี้พิมพ์ตอบแบบสั้นๆนะครับ ก็จะมีหลักการสร้างมีข้อดีข้อจำกัดด้วยนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ข้อมูลต้นฉบับในเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับผม ตัวอย่างของข้อสอบแบบตอบแบบสั้นๆ ก็คือนายกรัฐมนตรีของไทยคนปัจจุบันชื่ออะไร จงให้ความหมายของคำว่าการประเมินผล เรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นบทประพันธ์ของใครนะครับ อันนี้เป็นแบบเติมคำนะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนตรงนี้เลยนะครับ พยายามเขียนปัญหาให้แจ่มชัด เฉพาะเจาะจงไม่กำกวม เพราะถ้าเกิดคำถามกำกวมจะทำให้ผู้ตอบเสียเวลาในการตีความนะครับ เอาดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ นี่นะครับตัวอย่างก็คืออย่างเช่นธงชาติไทยมีจุดจุดจุดสีคือ1จุดจุดจุด2จุดจุดจุด3จุดจุดจุดนะครับในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ หรืออย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับ สีม่วงเกิดจากการผสมระหว่างสีจุดๆกับสีจุดๆนะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบ fill in the blank หรือเติมคำในช่องว่างนะครับ นี่บางครั้งเขาก็จะใช้คำว่า completion test นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูให้จบก่อน ต่อไปข้อสอบแบบที่ 3 คือแบบจับคู่นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างเลยนะครับ ว่าแบบจับคู่เป็นยังไงนะ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ตัวอย่างอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างข้อสอบนะครับ ผู้ชนะ 10 ทิศเป็นบทประพันธ์ของสุนทรภู่นะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือดอยสุเทพ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเลือกนะครับคำว่าสุนทรภู่ดอยสุเทพ หรือว่านะครับ เราจะจับสลับกันก็ได้ระหว่างคำถามแล้วก็คำตอบนะครับ อันนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งตอนสร้างก็แล้วกันนะครับ แบบที่ 5 คือแบบ multiple choice นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เราก็เจอกันมาตอนที่เป็นนักเรียนแล้วก็เป็นคุณครูด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ มี 1คำถามแล้วก็มีตัวเลือกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น3 choice สำหรับเด็กประถมต้นนะครับ4 choice 5 choice ก็ได้ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราลองไปให้ ChatGPT เนี่ยเรียนรู้รูปแบบของข้อสอบในแต่ละแบบนะครับ แล้วดูซิว่า ChatGPT จะสามารถยกตัวอย่างมาให้เราได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็มีการพูดคุยกับเจ้าตัว ChatGPT ไปคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ใช้ prompt โดยถามว่าช่วยสร้างข้อสอบได้ไหมนะครับ ChatGPT ก็ตอบว่าฉันช่วยคุณได้นะครับ แต่คุณจะต้องให้ข้อมูลฉันเพิ่มเติมก่อน เช่น วิชาที่คุณสอนระดับชั้น หัวข้อที่ต้องการให้สร้างนะครับ ความยากง่ายของข้อสอบเป็นต้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราสร้างข้อสอบโดยใช้ ChatGPT เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 วิธีการหลักๆ คือ 1 นะครับ ให้ ChatGPT สร้างให้เลย โดยเนื้อหาที่ ChatGPT มี แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงว่าอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ ChatGPT มันมีเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาด หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่อัปเดตนะครับ กับแบบที่2เนี่ยก็คือคุณครูมีเอกสารอยู่แล้ว แล้วก็นำข้อมูลจากเอกสารนั้นเป็นตัวตั้งต้น แล้วบอก ChatGPT เนี่ยให้สร้างนะครับ จากข้อมูลที่เราให้ไปอันนี้เนี่ยก็จะลด AI hallucination หรืออาการหลอนของ AI ได้เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองให้ ChatGPT เนี่ยมันเรียนรู้รูปแบบของข้อคำถามทั้งหมดนี้ก่อนนะครับ แน่นอนอยู่แล้วแหละผมเชื่อว่า ChatGPT เนี่ยน่าจะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ แต่เราจะลองทวนอีกรอบนะครับ รูปแบบของข้อคำถามที่เราจะลองให้ ChatGPT สร้างเนี่ยก็จะมี 5 แบบด้วยกัน แบบแรกคือแบบตอบสั้นๆ short answer นะครับ แบบที่ 2 คือแบบเติมคำ fill in the blank แบบที่ 3 คือแบบจับคู่ matching นะครับ แบบที่ 4 คือแบบ true or false ถูกผิด แบบที่ 5 เป็นแบบ multiple choice แต่จะมี 5.1 5.2 นะครับ 5.1 นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 คำตอบที่ถูกต้อง เช่นนะครับ มี 1 คำถาม มี choice อยู่ 4 choice แต่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้น ซึ่งอันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดใครเคย ใช้งานเว็บไซต์อย่าง Quizizz หรือ ClassTime เนี่ยคงจะเคยเห็นข้อสอบแบบ multiple choice หรือรูปแบบแบบ multiple choice ที่มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า 1 ข้อนะครับ อย่างเช่น 1 คำถาม 4 ตัวเลือก แต่มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า 1 ข้อ ก็จะต้องตอบทั้งหมดถึงจะได้คะแนนนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า อันที่เป็นแบบ 1 คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะเรียกว่า single choice แต่ถ้าเกิดเป็นหลายคำตอบนะครับอันนี้ต้องเป็น ใส่คำว่าหลายคำตอบ หลายคำตอบเขาจะเรียกว่า multiple choice นะครับ จริงๆ แล้วมันก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ อาจจะอย่างเช่นผมถามว่าตัวเลขอะไรบวกกับตัวเลขอะไรนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างบ่อยๆ หลายๆท่านติดตามมาก็คงจะเคยได้ยินโจทย์นี้ อย่างเช่นถามว่านะครับ ขออนุญาตเปิดกันแล้วกันนะครับ ให้เห็นชัดๆ อย่างเช่นถามว่าตัวเลข อะไรบวกกับตัวเลขอะไรแล้วได้เท่ากับ 10 นะครับ สมมุติว่า choice ผมเป็น 10 บวก 0 นะครับ เป็น 5 บวก 5 เป็น 8 บวก 3 เป็น 7เป็น 4 บวก 7 ในลักษณะแบบนี้ ข้อที่ถูกต้องก็คือ 1 กับ 2 ซึ่งเวลานักเรียนตอบเนี่ยจะต้องตอบถูกทั้งหมดถึงจะได้คะแนนนะครับ ตอบอันเดียวไม่ได้นะครับ หรืออย่างเช่นอันนี้เป็น 2 เนี่ย ตอบ 1 กับ 2 ก็จะไม่ได้คะแนนเพราะไม่ได้ตอบ 3 นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความท้าทายของ แบบทดสอบอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณครูอาจจะลองใส่ไปในข้อสอบของตัวเองเล็กๆ เริ่มต้นสัก 1-2 ข้อดูก็ได้นะครับ หากต้องการความแปลกใหม่หรือว่าความหลากหลายนะครับโอเค ทีนี้เราลองกลับมาที่ ChatGPT ลองกด Enter นะครับ เข้าใจแล้วดังนั้นฉันจะเริ่มต้น นี่นะครับ มันลองสร้างมาให้เราเลยในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าเอาเนื้อหาอะไรมานะครับ อันนี้มันเป็นเนื้อหาที่แบบสุ่มนะ เป็นแบบสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่ามันครบถ้วนหรือเปล่านะครับ